สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NAS ADISORN และวันนี้เราก็กลับกันมาแล้วกับเกมเศรษฐี โดยที่วันนี้มีการอัปเดตอีเวนต์จี้เครื่องรางใหม่เข้ามาไปเราไปดูกันก่อนดีกว่า พบกับจี้เครื่องรางโล่ซุปเปอร์สุดเกร็ง แล้วก็ จี้ rerun อีก 6 จี้ มา เราไปดูความสามารถของจี้ใหม่กันเลยดีกว่า เอาเป็นเวอร์ชัน dark เลยนะ ระเบิดซุปเปอร์ตามใจฉัน ทุกโอกาสทอยเต่าของฉัน โอกาส 50% ชาร์จโล่ซุปเปอร์ 2 ขั้น แล้วก็เมื่อไม่แสดงผลบวก 10% แล้วก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์ค โอกาส 60% ยิงระเบิดตามใจชอบ ไปบนพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม แล้วก็ความสามารถหนึ่ง เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 50% ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นเพิ่มค่าผ่านทาง 2 เท่าในเมือง ในพื้นที่ของฉันทั้งหมด โอ้ 50% เลยนะ เสี่ยงดวงเอา 50-50 ว่าจะยกเว้นไม่ยกเว้น แล้วก็อีกจี้หนึ่ง ตำรวจพิทักษ์โล่ซุปเปอร์ ทุกโอกาสทอยเต๋า 50% ชาร์จโล่ซุปเปอร์ 2 ขั้น แล้วก็ไม่แสดงผลบวก 10% เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน หรือก่อสร้างโอกาส 70% ติดตั้งด่านตรวจบนพื้นที่ที่เลือก แล้วก็ความสามารถที่ 3 เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน โอกาส 60% ขโมยการ์ดดวงของฝ่ายตรงข้าม มีจี้ใหม่มา 2 จี้นะ แล้วก็ เรามาดูจี้เลหลังกันดีกว่า ตะข่ายดักฝันสีน้ำเงิน ตะข่ายดักฝันกุหลาบคำสาป 2 จี้นี้เพิ่งมานี่ เอามา rerun โคตรไว คนทำน้อยหรือว่ายังไง GM เลยเห็นเลยเอากลับมา rerun แบบไวมาก ตั้งแต่ผมเล่นเกมเศรษฐีมา ผมไม่เห็นคนเล่นจี้2จี้นี้เลย แล้วก็ต่อไปหมวกวิญญาณโล่ซุปเปอร์ แล้วก็เพชรสีน้ำเงินโล่ซุปเปอร์ อุปกรณ์เขียนแบบสีทองราชาที่ถูกเนื้อเทศค้างคาวชื่ออย่างยาว แล้วก็บอร์ดทาสีกักขัง รู้สึกว่ารอบนี้ rerun จี้น้อยๆจัง สิ่งที่เราต้องตามหานั้นก็คือผีเสื้อแห่งความสุข S 6 อัน แล้วก็ 5 อันนะ แล้วแต่คนอยากได้จี้ไหน แล้วก็เราต้องมีอันนี้ด้วยนะ การ์ดครบรอบ 11 ปีกำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ เราต้องหาอะไรบ้างเอ่ย นี่เราต้องหาสร้อยคอดอกไม้แห่งความสุข A บวก มีหญ้าธรรมดา A แล้วก็มีหญ้าเศร้า A แล้วทำไมมันต้องใช้ การ์ดครบรอบ 11 ปีที่จะมาถึงเร็วๆนี้ทุกอันเลยในการเลข ทั้ง S แล้วก็ S บวก โดยที่วันนี้ผมจะไม่มาทำจี้ใหม่ ผมเป็นสาย <laughs> ทำตัวละครก่อนแล้วมาหาจี้ลีหลัง โดยที่วันนี้ผมจะมาทำนั่นก็คือเพชรสีน้ำเงินโล่ซุปเปอร์ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่า อีเวนต์นี้ เวอร์ชัน Dark ไม่มีให้ทำแบบฟรีนะ ต้องเติม ทำไมเดี๋ยวนี้มันเริ่ม มีอีเวนต์แบบว่าถ้าจะทำ Dark ต้องเติมวะ แล้วก็ จี้โหดด้วยนะ ผมรู้สึกว่าเพชรสีน้ำเงินโล่ซุปเปอร์นี่ต้องทำเวอร์ชัน Dark นะ ความสามารถถึงจะเยอะ โดยที่วันนี้ผมได้เตรียมของทำเวอร์ชัน Dark มาแล้ว เหลือแค่ผีเสื้อ 6 ตัวไป เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า มีของฟรีไหมไม่มี มีการสุ่มแบบซุปเปอร์พรีเมียมแล้วก็ จี้กำลังพรีเมียมธรรมดานะ ผมขอสุ่มทีละ50พอ มาดูกันซิว่าจะหมดกี่เพชร เราเริ่มกันทั้งสิ้น 24,400 เพชรนะ ไป มาดูกันซิว่า 1 จี้ 6S จะใช้กี่เพชรในการสุ่ม อยากได้มากโล่เพชรสีน้ำเงิน ผมอยากเอาไปเล่นกับสุดสาคร เราต้องหา A บวกทั้งสิ้น 12 อันเพื่อที่จะมาแลกผีเสื้อ S มาแล้วอันที่หนึ่ง ถ้าเราได้ S มันจะเลื่อนมาดู มันอยู่ข้างหน้าด้วย มีร้องไห้ โอ้ย อันที่สอง รอบนี้ผมไปเปิดของฟรีมาไม่ได้ A บวกเลยนะ มาดูกันซิว่าจะหมดเท่าไหร่ ปกติอีเวนต์อื่นผมเปิดของฟรีจะ ได้ A บวกมาก่อนสักอันสองอัน รอบนี้ไม่ได้เลย หาเพียวๆ12 อัน A บวก A บวก มาหน่อย มาหน่อย อย่าเงียบสิ นานๆทีจะมีเพชรขึ้น 20,000 กับเขา ปกติมีหมื่นก็สมจี้ มีหมื่นก็สมจี้ หาเพชรไม่ทันเลยช่วงนี้ สมจี้ทุกเว้น อุ้ย ตอนนี้ได้เอสมา2 ชิ้นแล้ว สุ่มยาวๆ สุ่มยาวๆ คะแนนลัคกี้เต็มอีกแล้ว สุ่มต่อทีละ50เราจะไม่ไปทีละ100นะ เราเชื่อมั่นในสุ่มทีละ50เท่านั้น ตอนนี้เรามี A บวกอยู่4ชิ้น ต้องหาอีก8ชิ้น ไปกันต่อยาวๆ A บวก A บวก โอ้โห ไม้เบสบอล เอ้ยรอบนี้เริ่มขาดตอนว่ะ มาหน่อย A บวกคะแนนลัคกี้จะเต็มแล้ว คะแนนลัคกี้เต็มอีกแล้ว ถ้าคะแนนลัคกี้จาก0เต็ม10แล้วไม่ได้ A บวกสักอันนี้ แปลว่าเกลือใช่ไหม ปกติมันต้องได้ระหว่างทางสักอัน โอ้ย A บวกมาหน่อย สวย อันที่5โอ้ A มาอย่างเยอะเลย โอ้ย double A ไม่ออก ไม่ออก เอ้ย ไม่มีสักอัน อุตส่าห์เรืองแสง2อัน เต็มอีกแล้ว คะแนนลัคกี้ ขยันเต็มซะด้วย โอ้โห ไม่ออกเลย เฮ้ย สวย อันที่6โอ้ย กดผิด อันที่7 โอ้โห ได้อยู่ ดีนะกดผิดแล้วมันได้ ตอนนี้เราเลยครึ่งทางมาแล้ว โอ้ย เพชรเราตกจาก 20,000 แล้วตอนนี้ เฮ้ยคะแนนลัคกี้เต็มอีกแล้ว กดทีละ10ไปเลยจะได้ไม่เสียเวลา เพื่อนๆทำอีเวนต์นี้ทำจี้ไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยแล้วก็ปิดไปคนละเท่าไหร่ ส่วนผมนั้นต้องมาลุ้นกันว่าจะปิดกี่เพชรเว้นนี้ อีบวก ยังไม่มา ขอปิดน้อยๆหน่อยได้ไหม โอ้โหตั้งแต่เปิดไปกด ได้กล่อง100กล่อง50น้อยใจไม่ออกเลย โอ้ยโหลดนานโหลดนาน โหลดนานก็ไม่ให้ โอ้ไม่ได้ มาหน่อยมาหน่อยโอ้โหเต็มอีกรอบแล้ว หรือว่ามันเริ่มแล้ว แรกๆมีออกบ้างหลังๆพอเลยครึ่งทางมาแล้ว ออกยาก โอ้เพชรไปแบบรัวๆรัวๆ A บวกยังไม่ออก A บวกอยู่ไหนเนี่ย A บวกโอ้โหไม้เบ็ดบอลอีกแล้ว เอ้ยรู้สึกว่ารอบนี้มันขาดตอนนานมาก ขอเหลือเพชรไว้ทำเวนจี้เวนหน้าหน่อย โอ้โห โอ้คะแนนลัคกี้เต็มอีกรอบ โอ้โหไม่ออกไม่ออกแบบจริงจังมากรอบนี้ เอ้ย เขาลืมใส่ A บวกมาเนี่ยหรือว่า A บวกหมดคลังแล้ว โอ้โหไม่มา โอ้โห จี้เต็มผมขอไปขายจี้แป๊บหนึ่งมาเรามาสุ่มกันต่อดีกว่า โอ้กว่าจะมาอันที่8เหลืออีก4อัน รู้สึกหมดเพชรไปเยอะมากเมื่อกี้กว่าจะมา โอ้โห นี่ก็ขยันเต็มเกิน A บวก นี่ถ้าไม่กระตุกนี่คือไม่ออกของอีเวนต์เลยใช่ไหม โอ้โห เงียบมาก มีแต่หมีร้องไห้ คนก็จะร้องไห้แล้วตอนนี้สม เอ้ย โอ้โห นึกว่าจะมาสักอัน อันที่9อยู่ไหน ขาดอีกตั้ง4อัน ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ4อัน สุ่มรัวๆสุ่มรัวๆสุ่มรัวๆ เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันออกยากจังวะ จริงนะผมว่าพอเราได้ A บวกเลยครึ่งทางมาแล้ว GM มันจะปรับเรทแน่นอนออกยากโคตร กว่าจะได้ A บวกสักอัน โอ้เหลือ 14,000 แล้ว แป๊บเดียว เอ้ยรอบนี้ต้องมาแล้วอันที่9มา อีก3อัน ดูสิมันจะไปจบที่เท่าไหร่ โอ้โหไม่มาเลยมาแต่ A มารัวๆ ไม่มาเงียบมาก เงียบสุดๆ มีใครปิดอีเวนต์นี้น้อยกว่า 10,000 ไหม ผมอยากเห็น เดี๋ยวนี้ทำเว้น ไม่ 12,000 ก็ 15,000 ราคาแรงขึ้นเรื่อยๆ ได้แล้ว เดี๋ยวขอไปดูหน่อย 10 อันแล้วไหม 10 อันแล้ว อีก2 อัน มาสุ่มแบบ100ดูสิ เห็นเมื่อกี้ออกให้ดี ไม่ออก ผมไม่ชอบสุ่มครั้งละ100ตรงที่ว่ามันชอบได้ GS อ่ะ GS ล็อกครั้งมาก GS เนี่ย กดรัวๆกดรัวๆเพชรไหลรัวๆ โอ้โห นี่ขนาดกดทีละ100โอ้มาแล้วอันสุดท้าย ขออย่าต่ำกว่าหมื่นเลย เหลือไว้ให้ เก็บเพชรทำอีเวนต์หน้าหน่อย 2,000 สุดท้าย ขอละอย่าต่ำกว่าหมื่น เดี๋ยวอีเวนต์จี้อีเวนต์หน้าผมก็ต้องมาทำอีก เฮ้ยอันสุดท้ายอยากให้หมดเยอะเลย ออกมาได้แล้ว นี่มาง้อสุ่มทีละ100แล้วนะเนี่ย โอ้โหเข้าแล้วเหลือ 1,000 สุดท้าย โอ้โหไม่ออกด้วย โอ้เล่นตัวเกินอันสุดท้าย คะแนนลัคกี้เต็มไป2 รอบแล้วเนี่ย โอ้โหไม่มาจริง โอ้มาแล้วเหลือ100เพชร ดีนะไม่ต่ำกว่าหมื่น มา เรามาเลขกันเลยดีกว่าโอ้โหได้หมีลงให้มา44ตัว 1 2 3 4 5 6 มา เราไม่เอาจี้ใหม่นะ เราไม่สนใจ เราจะเอาจี้ rerun อยู่ไหน นี่เราจะเอาจี้นี้นะ เพชรสีน้ำเงินโล่ซุปเปอร์เลขมาเลย มาได้มาแล้ว แล้วต่อไปเราจะเอาไปทำเป็นเวอร์ชั่น dark นี่ dark เพชรสีน้ำเงินโล่ซุปเปอร์ เลขเลย นี่ได้มาแล้ว dark เพชรสีน้ำเงินโล่ซุปเปอร์ เรามาดูผลประกอบการกันดีกว่า เราหมดไปทั้งสิ้น ประมาณ 12,000 เพชร บวกลบนิดหน่อย สุดท้ายมันก็จบที่ 12,000 ถึง 15,000 จนได้ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยล่ะ แล้วมาเจอกันในคลิปสุ่มจี้เครื่องรางอีเวนต์ต่อไป เราต้องมาเจอกันอีกแน่สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนไปละเจอกัน bye bye อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยล่ะว่า ทุกคนเอาจี้ไหนกันบ้างและหมดไปคนละเท่าไหร่